มาครับวันนี้กลับมาพบกันเนาะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์ครับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด ครับก็สวัสดีทักทายด้วยละกันครับอีกไม่กี่วันเนาะก็จะปีใหม่แล้วนะครับใครที่เดินทางกลับบ้านไปเที่ยวต่างจังหวัดเนาะก็ขอให้ขับรถขับลาดีๆแล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขเนาะในช่วงปีใหม่ปีนี้นะครับมาก็มาเข้าเรื่องของเราดีกว่านะครับหลังอ่าสำหรับตัวเน้นหลักครับอย่างแมนซิตี้แอสตันวิลล่าก็ยังเป็นไปตามคาดครับก็ถือว่าเป็นไปตามนัดอ่าแสดงความยินดีกับคนที่ติดตามด้วยนะครับเอาเป็นว่าก่อนอื่นเลยฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์ติดตามเป็นกำลังใจครับแล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเข้าชมรมเนาะอยากได้แนวทางที่เยอะกว่านี้เฟี้ยวกว่านี้ก็ที่เดิมแล้วกันครับอ่าแต่ติดตามมันมาได้เนาะที่ใต้เม้นส่วน TikTok ก็ที่เดิมเลยใต้รูปโปรไฟล์นั่นเองครับตอนนี้เลยข้ามฟากไปที่แอฟริกันเนชั่นครับแล้วกันครับเป็นทางไอวอรี่โคสต์เนาะวันนี้จะพบกับแคเมรูนครับก็ทำการแข่งขันสนามกลางประเทศโมร็อกโกนั่นเองครับสำหรับออเดิร์ฟนี้ไว้ใจแคเมรูนแล้วกันนะครับคือแคเมรูนเนี่ยในเรื่องของคลาสตัวนักเตะศักยภาพตัวนักเตะเนี่ยโอ้โหก็สูงไม่แพ้ไอวอรี่โคสต์เลยเนาะถึงแม้ว่าผลงานภาพรวมอาจจะไม่ได้ดีเท่ากับไอวอรี่โคสต์ก็จริงครับแต่ว่าช่วงหลังเนี่ยก็มีความดุดันเหมือนกันครับในเรื่องของฟอร์มเองเนาะในการจบสกอร์แต่ละนัดแต่ละเกมครับแล้วก็จากที่ดูเนี่ยรู้สึกว่าไอวอรี่โคสต์ณวันนี้เนี่ยคือในเรื่องของวงในมันดูไม่เป็นใจนะครับกำแพงมาเนี่ยถามว่าสวยไหมมันก็สวยแหละแต่ว่าในเรื่องของ water ที่ให้ไอวอรี่โคสต์เนี่ยวันนี้รู้สึกว่าจะไม่ได้เฟี้ยวเท่าที่ควรครับก็เชื่อว่าแคเมรูนนะครับยังไงวันนี้ไม่หลุดให้กับไอวอรี่โคสต์ครับเพราะฉะนั้นไว้ใจที่ทีมชาติแคเมรูนและกันครับ